พี่น้องมื้อนี้ ช่องเกตบรี กะเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะมื้อเช้านี้ฝนตกหนักแฮงพี่น้องก็เลยบ่ได้มาแต่เช้ามื้อนี้กะ อู้เห็นหลายดอกแล้วพี่น้องมีแต่เห็ดตะไคร้งามๆจ้า มื้อนี้ก็มาเข้าป่าฮอดเที่ยงเนาะ เที่ยงแล้วเนาะตอนนี้เนาะเราก็สิพาทุกคนไปหาเห็ดเนาะ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันอู้ยพอมีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้องไปจ้า อืม โอ้เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ โอ้อันนี้ อันนี้แม่งกิน พุ่นดอกหนึ่ง โอ้ย นี่สีดอกแหกหมานจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องก็สิขึมๆแน่เนาะเพราะว่าฝนตกกำลังแล้วเนาะ ดอกหนึ่งจ้าตะไคร้งามๆจ้า นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกนี้สวยค่ะดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ยโอ้ย เบิ่งจากดอกเห็ดก็หูแล้วว่าเห็ดสิเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดห่างคักมื้อนี้ สิได้พอปนบ่น้อ ดอกนี่สวยงามมากเลย บูว้าย ได้จังสีเบิดสุดอกปาที่โทษแหละ อู้ออกในป่าเลยนะคะโอ้ย คือกระแดงแท้น้อนี่ดอกหนึง เก็บมาให้แน่นะดอกหนึง ว้าวงามจริงๆดอก อืม บลือถึงงามเลยจ้า อืม ดอกสวยๆเห็ดตะไคร้จ้า ผลงานที่เราไปเก็บเนาะเห็ดออกบ่หลาย ก็ได้ประมาณส่ำนี้แหละ แต่ว่าก็งามอยู่มันๆค่ะ